สวัสดีครับเพื่อนๆทางช่อง uaichai Channel นะครับ สวัสดียามเย็นๆนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาดูหลังบ้านนะครับ นี้เมื่อคลิปก่อนๆนั้นผมเคยได้ทำคลิปเอาไว้นะครับ ว่าเกี่ยวกับแมคโครมาขุดลอกคลองนะครับ ให้ที่ตรงนี้นะครับ ทุ่งนาตรงนี้หลังบ้านนี้นะครับ ตอนนี้ทั้งต้นอ้อย ทั้งต้นกระท่อมทั้งต้นกล้วยนะครับ ก็สดใสใบเขียวขจีขึ้นมาทันทีเลยนะครับ นี่มะพร้าว อันนี้กระท่อมนะครับ ดูความงามของเขาสิครับ ใบหนาเลย ผมย้ายมาจากข้างหน้าบ้านนะครับ ฝั่งนู้นหน้าบ้านหลังนู้นนะครับ ย้ายมา พอแมคโครเขาขุดปั๊บก็ย้ายมาเลย ดูความงามของตะไคร้นะครับ เมื่อวานนี้ผมเอาบัวแดงลงมาปลูกนะครับ ที่ในคลิปก่อนที่ผมลงไปที่มันมีเหงานะครับ เหงาตัวกอมันนะครับ ที่เราไม่สามารถจะเพาะได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีต้นอ่อนต้นแก่ขึ้นเต็มไปหมดนะครับ ผมเอามาปลูกยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ วันลงปลูกนะครับ ก็รอดูว่าประมาณสักกี่วันเขาจะขึ้นนะครับ ตอนนี้ฝนก็ยังมายังไม่เต็มที่นะครับสระน้ำก็ตอนนี้น้ำเต็มแล้วนะครับน้ำเต็มแล้วแต่ยังไม่เต็มที่นะครับ เพราะว่าฝนเขายังไม่มาเต็มที่นะครับ ทีนี้ถ้าน้ำมาตรงนี้ปั๊บเนี่ย คาดว่าถ้าจะท่วมไอ้คันที่ผมเดินอยู่เนี่ย แสดงว่าโอ้โหมันต้องท่วมไปถึงผมด้วยนะนู่นนะบ้านหลังนี้ครับ มันต้องท่วมไปด้วยนะครับ ทีนี้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปลูกบัวทั้งหมดเลย อันนี้นี่ปลูกแล้วล่ะครับ คลองนี่ปลูกแล้ว ส่วนสระลูกนี้เป็นสระลูกใหญ่ที่แมคโครมาขุดเอาดินไป340เที่ยวนะครับ ตอนนี้น้ำเต็มสระแล้วเนี่ยนะครับ เต็มเลยนะครับ ก็นะครับลึกมากนะครับแมคโครสุดตัวเลยนะครับ ลึกมาก ก็คิดว่าจะเลี้ยงปลานะครับ จะเลี้ยงปลานิลไม่รู้ว่าจะยังไงจะดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นข้าวมะลินะครับ เนี่ยหว่านข้าวมะลิ ตอนนั้นเขาเรียกอะไรเพลี้ยแดงเนาะลงผมฉีดยาไป2 ครั้งนะครับ ก็สดใสขึ้นมาบ้างแล้วนะครับต้นอ้อยนะครับ เนี่ยงามมากเลยครับเนี่ย อันนี้สุพรรณบุรี50ครับเนี่ยซื้อมาเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ไปปลูกอยู่มุมตรงนู้นครับนู่นเขาไม่ขึ้น ก็เลยไปปลูกหน้าบ้าน งัดไปปลูกหน้าบ้านเสร็จ งัดจากหน้าบ้านมาปลูกนี่อีกนะครับ ตอนนี้ซื้อมาในราคา300กว่าบาทครับ ตอนนี้ตั้งแต่นู้นมาเลยนะครับต้นตรงนู้นน่ะเป็นขยายพันธุ์มานะครับ แล้วก็สุดตรงนี้นะครับเนี่ย ก็ปีนี้คาดว่า ได้เป็นตันแน่ๆครับ ยังไงก็ได้เป็นตันนะครับจากซื้อมาแค่300กว่าบาทนะครับซื้อมากล่องเดียวกล่องเล็กๆ300กว่าบาทนะครับตอนนี้นุ่นเลย นะครับแน่นอนเลยครับ เป็นตันแน่นอน ก็อ้อย ปีนี้ ได้ปลูกตรงนี้คิดว่างามนะครับเนี่ยกล้วยก็เริ่มจะติดแล้วนะครับ กล้วยเริ่มติดแล้ว นะครับตอนนี้บรรยากาศยามเย็นๆนะครับ จากทุ่งนาของเรานะครับ ทุ่งนาที่มันเหลืออยู่นะครับที่ผมเคยลงคลิปไว้ก่อนว่าจะทำเกี่ยวกับการเกษตร นะครับ ตอนนี้ ก็ น้ำขึ้นมา ล้นแล้วนะครับ ล้นตลิ่งแล้ว ตรงนี้เดี๋ยวจะเอาข้าวมาปลูก นะครับตรงนี้จะเอาข้าวมาปลูกเพราะมันเป็นคันอยู่นะครับเป็นเบิร์มอยู่ ตอนนี้น้ำขึ้นมาแล้ว ผลผลิตต่างๆก็เริ่มจะเห็นแล้วนะครับ นี่ตะไคร้เริ่มงามแล้วติดแล้วนะครับตะไคร้ ติดนี่อ้อยถึงนี้เลยนะครับเนี่ยอ้อยสุดนู่นเลย นู่นแหละขยายพันธุ์มาถึงนู่นเลย ปีนี้ยังไงก็ได้ตันครับ นู่นต้นกล้วย กำลังจะตกเครือแล้ว นะครับเนี่ยกำลังจะตกเครือแล้ว นู่นนะครับยาวไปนู่น ไอ้สีเหลืองๆคือค่อนข้างที่จะตายแล้วนะครับ เพราะว่า แช่น้ำ นี่นะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ เกี่ยวกับการเกษตรตรงนี้นะครับ จากลงคลิปมาเกี่ยวกับแมคโครมาขุดแล้วก็หยุดไปพักหนึ่งยาวเลยนะครับ เนี่ยตอนนี้ก็ อาจ จะได้ผลผลิตหลายๆอย่างแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลง ผักกระเฉดนะครับผักกระเฉดผักตีนเต่า อะไรพวกนี้นะครับเนี่ย จะลงไป เดี๋ยวจะหา ปลานิลมาปล่อยนะครับ ปลานิลมาปล่อย ก็บรรยากาศท้องทุ่งนายามเย็นนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็ถมดินไว้นะครับ ก็จะใช้อะไรก็เดี๋ยวให้ดูก่อนหน้าแรงๆนะครับอาจจะเป็นบ่อตกปลานะครับ เดี๋ยวต้น อ้อยก็โตต้นกล้วยก็โตนะครับ อันนี้ข้าวที่ เป็นข้าวมะลิอย่างดีด้วยนะครับปีนี้ปลูกข้าวมะลิ นะครับเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวก็ เพื่อนๆที่รับชมแล้วมีข้อแนะนำเกี่ยวกับ งานการเกษตรนะครับ จะลงอะไรดีจะเลี้ยงอะไรดีนะครับช่วยแนะนำหน่อยนะครับ เนื้อที่ตรงนี้ที่เหลืออยู่ตรงนี้1 ไร่กับประมาณ2 งานนะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้ บ่อ สระน้ำตรงนี้2 งานนะครับ นู่นยาวไปถึงนู่นหลักนู่นเลย2 งานและที่ตรงนั้นที่ปลูกข้าวอยู่นะ1 ไร่นะครับ 1 ไร่ก็2 งานครับทำประโยชน์อะไรดี นะครับ ตะไคร้ก็เริ่มติดแล้วเริ่มงามมะพร้าวก็ติดแล้วนะครับ เนี่ย อ้อยทั้งนั้นเลยนะครับสุพรรณบุรี50นะครับเนี่ย คั้นน้ำครับอ้อยคั้นน้ำ ปีนี้จะคั้นน้ำขายนะครับ ทั้งเลี้ยงบัวทั้งเลี้ยงไอ้บัวแดงนะครับ ทั้งทำการเกษตรหลังบ้านนะครับหน้าบ้านก็ตัดต่อตัดรถผุนะครับซื้อรถมาตัด สารพัดครับ นะครับเย็นนี้คืนนี้จะไปส่งอะไรที่จันทบุรีนะครับ เนี่ย นะครับ เนี่ยงามนะครับเนี่ยท่วมหัวผมแล้ว กำลังงามเลยใบกระท่อมกำลังดีเช่นกันนะครับผักกระเฉดผักตีนเต่าก็เริ่มติดแล้วนะครับ นี่ตะไคร้งาม ฟักทอง ติดแล้ว ฟักทองก็เริ่มจะคานคืบคานแล้วนะครับ ผมปลูกตอนหน้าแล้งครับผมนึกว่าแต่เขาจะไม่รอดนะครับเนี่ยปลูกหน้าแล้งนะครับ แต่เขาก็รอดตอนนี้ใบสมบูรณ์มากเลย เป็นก้านแดงนะครับเนี่ยกระท่อมก้านแดง สมบูรณ์มากเลยสมบูรณ์ดีเลยนะครับ อันนี้คือสวนหลังบ้านนะครับ นี่ นะครับให้เพื่อนๆดู ผลผลิตใกล้จะเห็นแล้วนะครับใกล้จะเห็นผลผลิตแล้ว แตงโมมีหนึ่งลูก ใกล้จะได้เห็นผลผลิตแล้วดีใจด้วยนะครับ นี่ครับอ้อยตรงนี้เนี่ย ซื้อมาแค่300 บาทรู้สึกจะ10 กว่าท่อนหรืออะไรนี่แหละครับ จำไม่ได้ท่อนละคืบเองนะครับสองตาท่อนหนึ่งมีสองตาสองตาผมซื้อมา300 บาทสั่งลาซาด้ามาตอนนี้ตรงนี้นะงามมากเลยเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้ต้นกระท่อมครับเนี่ยท่วมหัวผมแล้ว ใบดกดีใบหนาดีครับ นี่นะครับกระท่อม นะครับ ข้างในก็เลี้ยงบัวแดงเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับเนี่ยวันนี้ลงคลิปไปแล้วคลิปหนึ่ง นะครับ เนี่ย อันนี้ก็รอ15 วันนะครับถึงจะเปิดจำหน่ายได้นะครับ อันนี้ก็เป็นบ่อซีเมนต์ลาดปูนใหม่ๆนะครับ ก็อีก อาทิตย์กว่าๆนะครับถึง10 วันนะครับ ก็จะลง อีกนะครับลงบัวอีกนะครับ ข้างหน้าก็ตัด ต่อรถตัดรถผุนะครับก็ทำไปนะครับเพื่อความอยู่รอด ครับสำหรับขอบคุณนะครับที่ชมคลิปนะครับ โอกาสหน้าก็ว่ากันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ